หมอปลายพรายกระซิบทำนายดวงพิ้งกี้ สาวิกา หลังฝ่ามรสุมชีวิต ล่าสุดทางด้านหมอดูคนดังอย่างหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายดวงของพิ้งกี้ สาวิกาทั้งเรื่องงานความรักหลังฝ่ามรสุม หลังจากที่พิ้งกี้ สาวิกาคืนสู่อิสรภาพอีกครั้ง เธอนั้นก็ทำทุกอย่างโดยที่ไม่เกี่ยงงาน ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้า หรือรีวิวอาหารอย่างการยืนทอดไก่ในปั๊มน้ำมัน เธอก็ทำได้หมด และพิ้งกี้ สาวิกาประกาศเป็นแม่ค้าเต็มตัว ยืนทอดปลาหมึกขายกลางตลาดปลาที่บางแสน และทำเอาฮือฮาเมื่อมีข่าวลือพิ้งกี้ สาวิกาซุ่มคบกับพระเอกมาดเข้มอย่างตุ้ยธีรพัฒน์แต่ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดของทั้งคู่ ล่าสุดทางด้านหมอปลายพรายกระซิบได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการทัวร์มาลงทางช่องโมโน 29 โดยหมอปลายผ่าดวงคนบันเทิงในปี 2567 โดยหมอปลายผ่าดวงพิ้งกี้ สาวิกา โดยบอกว่าดวงดีขึ้นเยอะและจะดีจนอายุ 40 ปี การเงินการงานเข้าเต็มที่ ความรักเป็นตัวเป็นตนแต่ไม่ค่อยอยากเปิดตัวสักเท่าไหร่